สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 แต่ดิฉันอนุภาสีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีตลาดนั้นแกว่งตัวในแดนลบค่ะ มาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,281.75 จุดนะคะ ลดลง 2.36 จุด หรือคิดเป็น 0.18% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 19,469.91 ล้านบาทค่ะ ขณะที่นักลงทุนก็รอติดตามการประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่ทยอยประกาศมากขึ้นในช่วงนี้นั่นเองค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอ หุ้นบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น AOT นั่นเองนะคะ ซึ่ง AOT ก็ได้เสร็จสิ้นการประกาศผลประกอบการงวดไตรมาสที่ 1 สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 67 ค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกำไรสุทธิ 5,344 ล้านบาท เติบโต 17.12% เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันปีก่อน ที่ทำได้ 4,563 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ AOT นะคะ หรือว่าทอท.นะคะ ก็ได้รายงานงบการเงินรวมในไตรมาสที่ 1 สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ค่ะ มีกำไรสุทธิ 5,344.30 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 781.27 ล้านบาท หรือร้อยละ 17.12 เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนค่ะ โดยมีรายได้จากการขายหรือการให้บริการเพิ่มขึ้น 1,956.27 ล้านบาท หรือร้อยละ 12.45 จากการเพิ่มขึ้นทั้งรายได้ที่เกี่ยวกับกิจการการบิน 1,727.76 ล้านบาท หรือร้อยละ 24.41 และรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับกิจการการบิน 228.51 ล้านบาท หรือร้อยละ 2.65 เนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนเที่ยวบินและจำนวนผู้โดยสารค่ะ รายได้อื่นนะคะ เพิ่มขึ้น 160.37 ล้านบาท หรือร้อยละ 196.22 ค่าใช้จ่ายรวมเพิ่มขึ้น 1,086.70 ล้านบาท หรือร้อยละ 11.73 ส่วนใหญ่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงาน ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่าย ค่าใช้จ่ายอื่น ค่าจ้างภายนอก และค่าซ่อมแซมและบำรุงรักษา ในขณะที่ต้นทุนทางการเงินลดลง 65.04 ล้านบาท หรือร้อยละ 9.40 สำหรับค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้เพิ่มขึ้น 266.72 ล้านบาท หรือร้อยละ 23.23 สอดคล้องกับผลการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ได้ให้ความเห็นต่องบการเงินรวมนะคะของ AOT นะคะ โดยระบุว่า AOT รายงานกำไรหลักไตรมาสที่ 1/2025 ที่ 5.4 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 16% year on year และ 23% Q on Q ต่ำกว่าที่บล.บัวหลวงคาดไว้ 9% และต่ำกว่าตลาดคาด 6% โดยบล.บัวหลวงนะคะได้ระบุว่าประเมินกำไรไตรมาสที่ 2/2025 เติบโต year on year และ Q on Q ค่ะ จากจำนวนนักท่องเที่ยวและเที่ยวบินต่างชาติที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งปกติไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 จะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี โดยก็ยังชื่นชอบ AOT แนะนำซื้อนะคะ ราคาเป้าหมาย 72 บาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกบทวิเคราะห์ว่าหลังจากที่ผ่านฤดูท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งไปแล้วในไตรมาสก่อนหน้า ผลประกอบการของ AOT ยังคงดีขึ้นในไตรมาสที่ 1/68 โดยกำไรสุทธิอยู่ที่ 5.34 พันล้านบาท เติบโต 17.1% year on year และ 25.1% Q on Q อย่างไรก็ตามกำไรสุทธิยังต่ำกว่าประมาณการของบล. KGI ที่คาดไว้ 13.2% และต่ำกว่า Market Consensus 7.7% โดยกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 หรือปี 68 นะคะ คิดเป็น 22.9% ของประมาณการกำไรเต็มปีของบล. KGI ที่ 2.34 หมื่นล้านบาท จำนวนผู้โดยสารในไตรมาสที่ 1/68 อยู่ที่ 33.6 ล้านคน เติบโต 16.4% เทียบกับปีก่อน และเติบโต 15.4% เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า และจำนวนเที่ยวบินอยู่ที่ 204,549 เที่ยว เพิ่มขึ้น 14.8% เทียบกับปีก่อน และ 11.1% เทียบกับไตรมาสก่อน รายได้อยู่ที่ 1.77 หมื่นล้านบาท เติบโต 12.5% year on year เทียบกับปีก่อนนะคะ แล้วก็เติบโต 5.3% เทียบกับไตรมาสก่อนหรือ Q on Q ในขณะที่ EBIT margin เพิ่มขึ้นเป็น 41.4% จาก 41.0% ในไตรมาสที่ 1 ปี 67 และ 37.6% ในไตรมาสที่ 4/67 ทั้งนี้รายได้จากธุรกิจการบินคิดเป็น 49.8% ของรายได้รวมบริษัท ในขณะที่รายได้จากธุรกิจที่ไม่ใช่การบินคิดเป็น 50.2% โดยสรุปแล้ว ผลการดำเนินงานของ AOT ในไตรมาสที่ 1 ของปี 68 ยังคงสะท้อนภาพการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวไทย ทั้งเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าและเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะคะ โดยเฉพาะในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติ อย่างไรก็ตาม มองว่ากำไรยังคงเพิ่มขึ้นช้ากว่าที่คาดไว้ เนื่องจากมีการขอคืนพื้นที่เชิงพาณิชย์บางส่วน และค่าใช้จ่ายสูงเกินความคาดหมายเล็กน้อย พร้อมกันนี้คาดว่าผลการดำเนินงานของ AOT ในไตรมาสที่ 2 ของปี 68 ยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องทั้งเทียบกับปีก่อน year on year และไตรมาสก่อนหน้าหรือ Q on Q ค่ะ เพราะเป็นช่วง High Season ของการท่องเที่ยวในประเทศไทย อย่างไรก็ตามมองว่าประมาณการกำไรของปี 68 ของบล. KGI ยังมีdownside อยู่บ้างจากการที่รายได้ค่าเช่าพื้นที่สำนักงาน และการเช่าอสังหาริมทรัพย์ของภาครัฐอาจจะต่ำกว่าที่คาดไว้ ด้านคำแนะนำนะคะยังคงคำแนะนำซื้อโดยราคาเป้าหมายปี 68 ประเมินที่ 71 บาท 50 สตางค์ค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะคะคงคำแนะนำบายนะคะราคาเป้าหมาย 64.50 บาทกำไรของปี 2025 ประเมินว่ามีแนวโน้มเติบโต 22% year on year ตามการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินและมีอัพไซด์จากหลายโครงการที่คาดว่าจะชัดเจนขึ้นในปี 2025 กำไรสุทธิไตรมาสที่ 1 2025 อยู่ที่ 5.3 พันล้านบาท เติบโต 17% เทียบกับปีก่อนและ 25% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนตามปริมาณผู้โดยสารและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวโดยหุ้น AOT นะคะก็ปิดการซื้อขายอยู่ในภาคเช้าที่ผ่านมาที่ 52.75 บาทนะคะลดลง 1.75 บาทหรือ 1.75 บาทที่เป็น 3.21% ค่ะมูลค่าการซื้อขาย 1,672 ล้านบาทนะคะและนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะแล้วก็ยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และการรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกันค่ะวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ